สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ นี่มาต่อกันอีกสักคลิปนะครับ นี่ ไม่ธรรมดานะโชเฟอร์คนนี้นะ นี่ขับมาตั้งแต่ เล็กๆเลยนะขับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะพ่อแกพา ไปตลอดนะเวลาโรงเรียนปิดนะ นี่วิชาก็น่าจะพอตัวเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวเรื่องเสื้อสติกเกอร์เดี๋ยวผมทำพร้อมกันเลยนะ นี่ งบผมมีไม่เยอะนะผมต้องบอกแค่นี้ก่อนนะผมต้องบอกไว้ก่อนนะ นี่แต่ ได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะว่าตังผมจะพอประมาณเท่าไหร่นะ นี่ ผ่อนรถอีกนะเดือนนี้นะนี่ เดี๋ยวเสื้อก็ทำแจกอยู่แล้วนะอันนี้เงินส่วนตัวล้วนๆนะ นี่น่าจะตักทีละคิวกว่าคิวกว่าแน่นอนนะ นี่รุ่น8ถึงรุ่น10นะ ท่อคล้ายๆกันเลยนะไม่ใช่คล้ายๆนะเหมือนกันเลยนะ จะทำอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูนะ นี่เดี๋ยวเรามาชมนะ อ๋อ หมุนแท็กนะ นี่หมุนไปหมุนมา โซ่ตกได้สักเรื่องราวนะ แหม ตั้งท่าแบบนี้นะจะกลับแน่นอนนะดูทรงแล้วนะ นี่เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะขอสักคลิปก่อนอีกคลิปอีกคลิปอีกคลิปนะไม่รู้ว่าจะกลับแล้วยังนะ ฟันแกก็ใกล้จะหมดแล้วนะดู นี่เหลือไม่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าแกจะ ยังไงนะ คันนู้นเงียบกว่านะส่วนคันนี้ถึงจะดังกว่านะนี่ขนาด ลดคันเร่งแล้วนะ นี่ตัวใหม่ระบบมันดีกว่าตัวเก่าแน่นอนนะของแบบนี้นะก็เหมือนกับรถยนต์เลยนะนี่รถแมคโครนะ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ นี่ไม่รู้ว่าแมคโครมันเหมือนกับรถกระบะไหมครับส่วนกระบะจะมี ตัวธรรมดารองท็อปแล้วก็ตัวท็อปนะกระบะนะ แมคโครก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ผมว่านะอันนี้คิดเอาเองนะ เพราะว่ามันต้องหา จุดเด่นในรถแต่ละคันนะ นี่แต่เครื่องเหมือนเดิมนะ นี่รถสเปคคันโน้นนะ นี่ก็พูดง่ายๆครับก็เหมือนรถกระบะเลยนะคันนู้นนะ อันนี้คิดเอาเองนะ นี่ ก็เหมือนกับรถนี่เลยนะเหมือนรถกระบะตัวธรรมดานะ กับเจ้านู่นเลยครับ SK 200นะรุ่น10นะ SM นะ นี่ตูดกับ หัวเก่งนะ อย่างสวยเลยนะนี่ครับโกเบนะ นี่ลงตัว สุดๆนะ นี่คลิปผมยังไม่เคยมี104เลยนะไม่ได้ถ่าย104รุ่น11เลยนะโกเบโก้นะ มานะน่าจะมาเคลียร์ตรงนี้แน่นอนนะ เดี๋ยวเราลงก่อนนะ นี่เจ้ารุ่น10มาเคลียร์ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเสร็จกองนี้ก็น่าจะกลับเลยนะดูทรงแล้วนะ นี่เดินใส่อย่างเดียวนะครับเจ้ารุ่น10นะ ผมว่าน่าจะรีบกลับแล้วนะในรีบทำรีบกลับนะนี่ก็ 5:30 แล้วนะ นี่ฟันแหลมเปียบทุกฟันเลยนะนี่กับเจ้ารุ่น10นะ ยังไงนะ นี่น่าจะ กลับแล้วนะนี่เสร็จอันนี้นะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการ slope นะนี่แต่งวันนี้แต่งเบลิมก่อนนะดูทรงแล้วนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่างานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นี่น่าจะขึ้นเลยนะ จกล้อไหมนะ ไหลนะ นี่ปล่อยปุ๊บไหลนะแต่ไหลไม่เยอะนะ ต่อนะครับต่อ จะขึ้นได้ไหมนะครับดู นี่สบายอยู่แล้วนะนี่มีฟรีนิดนึงนะ นี่ไหลต่อนะดู ไหลนะโอ้ ขึ้นได้แล้วนะ นี่รุ่น10เร่งแล้วนะ ต้องถอยก่อนนะ นี่ไม่ถึง5 นาทีนะนี่จะเสร็จแล้วนะโอ้โหอย่างไวเลยนะ นี่เสร็จนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะนี่ไม่ใช่เสร็จนะกลับบ้านแล้วนะพูดผิดนะ นี่พอดีนะได้คลิปหนึ่งพอดีนะอ๋อ2 คลิปนะพูดผิดนะ นี่เดี๋ยวเรื่องเสื้อเดี๋ยวจัดการให้นะใจเย็นๆนะนี่ให้แน่นอนนะ นี่ใครดูคลิปผมทุกคลิปน่าจะตอบคำถามผมได้นะผมดูทรงแล้วนะ นี่ ถ้าเกิดดูคลิปแล้วไม่กอคลิปนะ นี่ผมบอกเลยนะ นี่ได้เสื้อผมแน่นอนนะ แจกแน่นอนนะไม่ต้องไม่ นี่คิดคำถามตั้งไว้แล้วนะ นี่อย่างไวเลยนะนี่เจ้ารุ่น10นะ นี่เดี๋ยวดูงานคลองกันไปก่อนนะ ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมจะหาไม้ดูอยู่เรื่อยๆนะ นี่ ช่วงนี้เริ่มทำงานกลางคืนแล้วนะไอ จะได้มาถ่ายคลิปที่ชอบอีกนะ นี่มาอยู่แบบนี้ผมสบายใจกว่าอยู่ที่ทำงานหลักนะไม่ใช่ว่านะ นี่เดี๋ยวผมจะหางานฝีมือนะ จะพยายามนะ นี่ถ้าเกิดไม่มีงานฝีมือเดี๋ยวก็ดู งานธรรมดาไปก่อนนะ นี่เคลียร์ฟันก่อนนะ นี่เคลียร์ขี้ฟันนะ นี่ โอ้สองทีหลุดออกหมดเลยนะ นี่แป๊บเดียวนะปิดปุ้งกีอีกแล้วนะขนาดแค่ฟันเมื่อกี้นะ นี่ดูมุมไหนก็รอนะขนาดรถเดิมๆนะนี่ขนาดไม่แต่งนะ นี่แกน่าจะเริ่มแล้วนะเริ่มจะกลับแล้วนะ เสียงกระหึ่มแท้นะครับนี่ไม่ใช่ว่าเรื่องของเรื่องนะ นี่แกน่าจะรีบไปนะดูทรงแล้วนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับจุ๊บ